เปิดลิสต์ เจ็ด คนดัง ฉีกมาตรฐานความงามเกาหลีแบบพิมพ์นิยม เค เอนเตอร์เทนเมนต์ เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่โหดร้ายที่สุด เหตุผลก็คือดาราคาดว่าจะมีมาตรฐานที่สูงมากเพื่อประโยชน์ของสาธารณชน นอกเหนือไปจากมาตรฐานความงามของเอเชียที่เป็นไปได้อยู่แล้ว เช่น การผอมแบบสุดๆ ดาราเคป๊อปถูกคาดหวังให้เหนือกว่ามาตรฐานเหล่านี้ อย่างไรก็ตาม น่ายินดีกับดาราบางคนได้ทำลายมาตรฐานความงามแบบดั้งเดิมของเกาหลี เจ็ด คนดังที่ทำลายความคิดแบบเดิมๆ BLACKPINK Jennie MAMAMOO Hwa Sa UEE's Honey Red Velvet จอย เจสสิก้า ITZY Yeji BTS Jimin